สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพงศกรกลางสอนนะครับ วันนี้สำหรับสิ่งที่เราจะมานำเสนอก็คือจะเป็นถึงคิวของตัวระบบบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ในสถานการณ์ที่เราเรียกว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับคุณยอดครับ ลองอธิบายนิดนึงนะ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณยอดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็คงเหมือนเหมือนกับทุกๆท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากตัวโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ตอนนี้ผมเองกับทีมก็ทำงานแบบ work from home กันนะครับ ก็มีความลำบากขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะเราต้องทำงานแบบ remote working แต่ยังโชคดีครับที่เรามี solution ที่เข้ามาช่วยในการจัดการด้านนี้ได้ดีเลย ของคุณเก่งเป็นไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ก็จริงๆสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเหมือนมีสถานการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นในโครงตัวโครงการที่กำลังทำอยู่นะครับ อย่างเช่นเอ่อเรามีการที่ต้องมีการเช็คอินเช็คเอาท์นะครับในตอนเช้าทุกวันนะครับ ในตอนเย็นเพื่อจะในการทำงาน แล้วก็มี task activity ต่างๆ ที่เราต้องคีย์สำหรับพนักงานทุกคนนะครับ ที่เราอยู่ในการบริหารโครงการของเรา
อืม
นะครับ รวมถึงก็จะมีงานจาก ad hoc จากทาง เอช อาร์ ให้เราสัมภาษณ์บุคลากรที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเรานะครับ
อืม
รวมถึงที่เป็นพนักงานที่ต้องมีการเข้างานใหม่นะครับ พวกที่ต้องเริ่มงานกับเราเนี่ย โดยที่ทุกคนเนี่ยก็จะอยู่ห่างจาก เอช อาร์ เนาะ อยู่กับอยู่ห่างจากทีมงานของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยพวก solution ต่างๆเนี่ยเป็น solution ที่เราจะต้องเจอในสถานการณ์โควิดแน่นอนนะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะให้คุณยอดลองแชร์สถานการณ์ภาพรวมของ เอช อาร์ Challenge นิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ เอช อาร์ Challenge ในสถานการณ์อย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้เข้าใจเลยว่าทุกๆธุรกิจนะครับ ทุกๆอุตสาหกรรมเลย ต้องได้รับความท้าทายในระดับแบบค่อนข้างที่จะวิกฤตมากๆนะครับ โดยเราสามารถแบ่งได้ผลกระทบจากธุรกิจที่มากระทบกับธุรกิจเนี่ยได้หลายแบบ อันแรกเลยเรื่องของกฎหมายข้อบังคับระเบียบต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างที่เราได้เจอกันว่าโอเคเรามีข้อบังคับว่าเรื่องของการทำ social distancing หรือว่าให้ธุรกิจทำการ work from home พวกนี้เป็นข้อบังคับที่เราถูกกำหนดมาหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของเคอร์ฟิวก็ตามทำให้พนักงานในองค์กรเนี่ยจำเป็นจะต้องทำงานที่เป็นลักษณะของรีโมทมากขึ้น
อืม
นะครับยังไม่รวมถึงเรื่องกฎหมายต่างๆที่เข้ามาเปลี่ยน เช่นเรื่องของการออกเรื่องของประกันสังคม
อืม
อัตราใหม่ๆพวกนี้ทำให้ solution ที่เรามีเนี่ยควรจะต้องรองรับความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นให้ได้ดีที่สุดนะครับส่วนที่สองคือเรื่องของอย่างที่ทุกๆท่านได้เจอกันมานะครับเรื่องของ Digital Disruption ที่เกิดขึ้นในระหว่าง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงหลายๆองค์กรก็อาจจะมีแพลนเรื่องของการทำ Digital Transformation
อืม
ตัววิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเข้ามาเหมือนเป็นตัวเร่งทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไวขึ้นถ้าเรามองว่ามันคือวิกฤตนะครับมันก็จะเกิดปัญหาแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสเนี่ยเราสามารถ หาโอกาสตรงนี้ในการพัฒนาระบบหรือ solution ต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในองค์กร แล้วก็มาปรับปรุงตัวระบบกระบวนการวิธีในบริษัทของเราได้นะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจุดประสงค์เพื่อทำให้ ธุรกิจสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้นะครับ โดยที่ยังมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอยู่ นะครับ ซึ่ง ใน HR นะครับมันมีกระบวนการมากมายนะครับที่เกี่ยวข้อง เช่น ตัวของระบบการจัดการองค์กร ระบบ ข้อมูลพนักงาน Benefit หรือว่า Time ต่างๆนะครับ เหล่านี้เป็นฟังก์ชันธุรกิจที่ได้รับผลกระทบแน่นอน แต่ว่าในวันนี้เราก็จะเจาะเฉพาะจุดบางเรื่องที่เป็น pain point สำคัญนะครับ แล้วก็จะนำเสนอ solution ที่สามารถที่จะนำไปตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนแรกก่อน อย่างที่คุณเก่งบอกว่ามีเรื่องของการต้องสรรหาพนักงานในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างและ solution ที่เราใช้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณเก่งลองแชร์ดูครับ
เดี๋ยวขอเสริมคุณยอดอีกนิดนึงนะครับ ตัวที่เป็น Human Resource ของเราเนี่ยจริงๆ เราอาจจะแบ่งนะครับออกเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ HRM นะครับ Human Resource Management เนาะ ในส่วนนี้เรามองว่าพนักงานทุกคนเนี่ยเราต้องการที่จะได้ข้อมูลที่เห็นตรงแม่นยำนะครับ หรือการเก็บข้อมูลรวมถึงการคำนวณนะครับ เช่นระบบการคำนวณเงินเดือนนะครับของพนักงานเองเนี่ยต้องการความแม่นยำผู้บริหารต้องการสิ่งที่แม่นยำนะครับ ดังนั้นตัวนี้คือตัวระบบของเรานะครับ ส่วนที่ สอง คือ HRD การ development ส่วนของพนักงานนะครับ เราต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ย develop ในส่วนของต่างๆ เช่นการ learning นะครับ การประเมินผล ถ้าพนักงานประเมินผลแล้วขาดอะไร เราจะต้องมีการ หยอดตัว learning ตัวนั้นเพื่อให้พนักงานเนี่ยสามารถจะเลยปิด gap ตัวนั้นได้นะครับ
เพื่อเป็นการพัฒนาพนักงานให้มีความสามารถ
ใช่ครับผม
เพิ่มขึ้น
แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่มีมีมีความสำคัญสำหรับองค์กร ที่สุดสำหรับตอนนี้ก็คือส่วนที่เรียกว่า Self Service นะครับ เราต้องการให้พนักงานกับหัวหน้าทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้งานของระบบนะครับ เพื่อที่จะให้ลดขั้นตอนของ HR ทุกคนในการทำงานนะครับ HR ทุกคนจะต้องทำงานน้อยลงนะครับ เพื่อที่จะได้มีเวลาการ เอาไปพัฒนาส่วนต่างๆ ขององค์กรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถัดมาอย่างที่คุณยอดบอกนะครับ เรามาดูตัวที่เราจะเสริมเติมนะครับ ในส่วนของการทำงานของโควิดเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนแรกมาที่ระบบการสรรหาบุคลากรก่อน นะครับ ระบบนี้ตัวสำคัญที่ทางเราได้เกริ่นไปแล้วนะครับ ว่าส่วนแรกว่าเราจะหาพนักงานที่มีความเหมาะสมสำหรับ สถานการณ์อย่างนี้อย่างไรบ้างนะครับ เราต้องดู selection candidate อย่างไรบ้างที่จะเข้ามาในองค์กรนะครับ ตัวแรกที่เราจะบอกก็คือตัวเรียกว่า job suggestion นะครับ ก็คือตัวเราจะใช้ตัว เอ ไอ เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ สรรหาพนักงานหรือสรรหา job ที่เหมาะกับคุณสมบัติของพนักงาน ดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นที่เราบอกว่า เราใช้ตัว Shop Shopee หรือว่าตัว Lazada นะครับในการในการใช้งานเนี่ยเรามี เอ ไอ มาช่วยเช่น เราเข้าซื้อ สินค้าอะไรบ่อยๆนะครับ ระบบก็จะ suggestion ตัวนั้นมาเหมือนกันนะครับ เมื่อมีพนักงานเนี่ยเข้าตัว candidate เนี่ยเข้ามา เรียกว่า เข้ามาสมัครนะอะไรตำแหน่งอะไรบ่อยๆเขาก็จะ suggestion job ส่วนนั้นมาให้เราเลยนะครับ อันนี้คือระบบที่เอามาช่วยนะครับ ส่วนถัดมาก็คือตัว pre-screen question นะครับ เราใช้ เอช อาร์ chatbot ในการสกรีนนะครับคำถามต่างๆ เพื่อลดอะไร ลดการที่พนักงานเนี่ยไม่ต้องหรือว่าทางหัวหน้างานเนี่ยไม่ต้องเข้ามาสัมภาษณ์พนักงานทุกคน หรือหรือตัว Recruit เองไม่ต้องเข้ามาสกรีนพนักงานทุกคนเราใช้ chatbot ในการ สกรีนของพนักงานเหล่านั้นเลยนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือว่า เข้าใจนะครับว่าตอนนี้เราต้องการจะลดการ interview พนักงานลงนะครับ เพราะว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยเราต้องการคุณสมบัติที่เหมาะสม มีความรับผิดชอบในการทำงานสถานการณ์แบบนี้นะครับ ดังนั้นตัวที่เราอยากให้ candidate ทำก็คือว่า candidate ควรที่จะ ถ่ายวิดีโอนะครับ แนะนำตัวเองแล้วก็ส่งเข้ามาในระบบนะครับ แล้วหัวหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยที่มีส่วนคือตัว interviewer เนี่ยก็จะทำการดูสกรีนจากตัววิดีโอตัวนั้นนะครับ เพื่อลดการที่หัวหน้าทุกคนเนี่ยจะต้องไปสัมภาษณ์กับตัว candidate ทุกคนเหมือนกันนะครับ ถัดมาคือการทดสอบนะครับ อย่างที่บอกว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้เราต้องการคนที่มีความรับผิดชอบ คนที่มี attitude ดีๆ ในการทำงานร่วมกับเรานะครับ ดังนั้นแบบทดสอบเราก็สามารถที่จะเอาแบบทดสอบของแต่ละบริษัทนะครับที่ต้องการทดสอบเนี่ยขึ้นไปที่ระบบนะครับ เพื่อที่ให้ระบบเนี้ยสามารถที่จะส่งแบบทดสอบให้กับตัว candidate ในการทดสอบนั้นได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้ candidate ที่ต้องการแล้วแต่บริษัทกลับยังไม่มีนโยบายที่จะรับพนักงานในตำแหน่งนั้นๆ เนื่องจากอาจจะเกิดสถานการณ์โควิดอยากจะเลื่อนไปก่อน ดังนั้นเราควรจะต้องมีการ auto keep update อีเมลให้กับ candidate นั้นเป็นระยะระยะเพื่อให้เราบอกว่าเรายังสนใจเขาอยู่นะ เราไม่ได้ลืมเขานะครับในการที่เราจะรับเขาในอนาคตนะครับ อันนี้คือการ keep candidate ผู้บริหารนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความต้องการสำหรับสำหรับ คนที่จะเข้ามาในบริษัทในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยเป็นผู้บริหารโครงการเนาะดังนั้นเนี่ยเราอยากจะได้พนักงานที่เราไม่สามารถที่จะต้องลงแรงนะครับในการที่จะต้องมาคอย track status เขารายวัน รายชั่วโมงนะครับ แต่เราสามารถที่จะได้ข้อมูลเขาเนี่ยว่าเขาสามารถทำงานที่รับผิดชอบให้เสร็จเป็นวันๆไป อันนี้คือตัวเรียกว่าตัวระบบสรรหานะครับ
อืมซึ่งตัวระบบสรรหาที่คุณเก่งพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นตัว success factor ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ ทีนี้เท่าที่ฟังเนี่ยตอนนี้เราสามารถที่จะรับสมัครพนักงานเข้ามาได้แล้วแหละ ทีนี้
ครับ
ตัวขั้นตอนถัดไปกระบวนการถัดไปก็คือการที่จะพนักงานเข้ามาที่บริษัทเราละ นะครับ อันนี้เรามี solution อะไรที่มาตอบโจทย์ตรงในระหว่างที่เป็นช่วงโควิด สิบเก้า บ้างครับ
ครับผม เมื่อพนักงานเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่เข้าใจเนาะอย่างที่คุณยอดพูดว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ work from home นะครับ สถานการณ์แบบนี้จะทำให้เรามีการพบปะกับพนักงานใหม่เนาะเราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะมีระบบที่เรียกว่า onboarding นะครับ อาจจะเป็นระบบที่ใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ยังใหม่มาก แต่ว่าเป็นระบบที่เหมาะสมในการที่จะใช้งานสำหรับสถานการณ์ที่เป็น work from home นะครับ ตัวแรกก็คือ welcome นะครับ เราจะมีการ checklist ต่างๆสำหรับพนักงานใหม่เข้ามาเลยว่า พนักงานใหม่เนี่ยเราต้องการเอกสารอะไรบ้าง หรือว่าเราต้องการอะไรที่เป็นตัว checklist ที่ให้พนักงานใหม่ควรจะส่งมาให้เรานะครับ รวมถึง activity ต่างๆ เช่นไปตรวจร่างกาย หรือว่าส่งสอดเก้าหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องทหารก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะเรียกว่าตัวใช้แอปพลิเคตัวฟังก์ชันที่เรียกว่า welcome นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือว่าพนักงานเข้ามาเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองต้องทำอะไรบ้าง ดังนั้นเราจึงมีระบบที่เรียกว่า Buddy นะครับ recommend people นะครับ ตัวนี้จะทำให้ตัวพนักงานเนี่ยสามารถที่จะมีคนที่เป็นที่ปรึกษานะครับ รวมถึงแนะนำทีมงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ยว่ามีใครบ้างนะครับ เราก็จะ feed ข้อมูลเหล่านั้นให้กับพนักงานนะครับ ส่วนที่ซ้ายก็คือ first team meeting เช่นคนนี้ต้องเข้ามาทำงานในโปรเจกต์นี้ในโครงงานนี้นะครับ เราอาจจะต้องมี first team meeting ทางด้านที่อาจจะเป็น Zoom หรือว่าเป็น Microsoft Office เอ่อ Microsoft Teams นะครับ ที่ช่วยในการประชุมต่างๆนะครับ ตัวนี้แหละคือเรียกว่าตัวที่ช่วยในการที่จะเป็น onboarding พนักงานใหม่เข้ามานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับไอเดียสำหรับ สอง ระบบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมขอเสริมจากที่คุณเก่งได้พูดถึงตัวฟีเจอร์ต่างๆ
ครับผม
ที่เรามีนะครับ อันนี้อันถ้าเกิดน่าสนใจมากขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับพนักงานอาจจะต้อง work from home กัน ฉะนั้นพนักงานที่จะเข้ามาในบริษัทใน day ใน day one เนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าตาออฟฟิศเลยด้วยซ้ำนะครับ จริงแล้วเราสามารถที่จะมีโซลูชันที่เกี่ยวข้องกับการทำ virtual office tour ได้
อืม
นะครับ พนักงานสามารถเราสามารถที่จะมีตัวกล้อง วี อาร์ ให้กับพนักงานได้เลยนะครับ ดูเป็นมุมมองของออฟฟิศทัวร์สามร้อยหกสิบ องศาพวกนี้เราก็สามารถที่จะทำได้ จากที่คุณเก่งพูดถึงเรื่องของ buddy เนี่ยผมก็มองว่าประโยชน์ของมันดีมากๆในช่วงนี้ พนักงานจะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ เพราะว่าตอนนี้พนักงานต้อง work from home อยู่แค่คนเดียว การที่มี buddy มา recommend ให้มีการส่งการทักทายกันก็ทำให้เกิดความผ่อนคลายความเครียดตรงนั้นไปได้เยอะเลย
ครับผม อืมครับผม ถัดไปนะครับก็น่าจะเป็นคำสำหรับโมดูลนี้นะครับ ก็อาจจะจบแล้วตรงนี้นะครับสำหรับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว iPop แล้วแหละนะครับ ตัวที่เป็นแอปพลิเคชันที่ทาง IAM เองเนี่ยเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์การทำงานนะครับ ก็จะมีเรื่องของการระบบบริหารเวลานะครับ แล้วก็ระบบบริหารเงินเดือนนะครับ ซึ่งโดยทางคุณยอดเนี่ยจะเป็นคนนะแชร์ solution ให้เราฟังนะครับ
ครับก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าตัว iPop คืออะไร ตัว iPop นะครับก็คือตัว เอช อาร์ Cloud Solution นะครับซึ่งทาง IAM เป็นผู้ develop มันขึ้นมานะครับซึ่งจุดเด่นของมันเลยเด่นๆสองตัวหลักๆนะครับยกขึ้นมา สอง ตัวหลักๆ คือเรื่องของ time เรื่องของการจัดการเวลานะครับแล้วก็เรื่องของ payroll นะครับเรื่องของการจัดการเรื่องเงินเดือนนะฮะในจุดแรกก่อนในช่วงเวลาแบบนี้แหละเราต้องการที่จะ เพิ่มผลผลิตให้มันดีขึ้น หรือว่าเราจะต้องมอนิเตอร์หรือจะเห็นตัวพนักงานในองค์กรของเราได้อย่างไรในการทำงานแบบ work from home นะครับอันดับแรกเลย คือถ้าเรามีนโยบายให้พนักงานต้อง work from home นะครับตัว iPop เองมีตัว solution ที่สามารถให้พนักงานสามารถที่จะ request ได้ว่าวันนี้ฉันจะไม่เข้าออฟฟิศนะจะทำ social distancing อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะขอ leave หรือว่าขอ work from home ผ่านตัว mobile ได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาที่ดูแลลูกน้องต่างๆเนี่ยก็จะได้รับทราบถึงสถานะของพนักงานว่าวันนี้เข้าออฟฟิศหรือวันนี้ไม่เข้าออฟฟิศนะครับในส่วนของการที่พนักงานทำ work from home แน่นอนว่ามันต้องมีการทำยังไงเราจะต้อง monitor เขาได้นะครับเราก็จะมีส่วนที่เป็นการทำ clock in clock out หรือเป็นการ check in check out ในแต่ละวันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดตัวพิกัดได้เลยว่าเราอนุญาตให้พนักงานเช็คอินได้จากพิกัดใดบ้างนะครับโดย use case ในปัจจุบันอย่างเช่นโอเคพนักงานเช็คอินจากที่บ้านนะครับตัว HR สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำงานอื่น ๆ ได้ต่อไป อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง ถ้าจะเพิ่ม engagement กับพนักงานในแง่ของโอเคดูแลพนักงาน เราสามารถนำพิกัดข้อมูลของพนักงานที่เช็คอินเข้ามานะครับไปดูต่อได้เลยว่าพนักงานอยู่ในพื้นที่จุดเสี่ยงหรือไม่ อย่างเงี้ยถ้าคุณอยู่ในพื้นที่จุดเสี่ยง HR สามารถที่จะไป inform หรือว่าแจ้งให้พนักงานรับทราบได้ว่าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือพนักงานจำเป็นต้องไปประชุมกับลูกค้าหรือว่าพนักงานด้วยกันเองก็ตาม ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าใครอยู่ในพื้นที่จุดเสี่ยงบ้าง เพื่อจะได้ระวังระมัดระวังตัวต่อไป ซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดประโยชน์ต่อองค์กรได้มากในอนาคต เช่น เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเป็นต้นก็จะลดลงนะครับ ในส่วนของทำอย่างไรให้ หัวหน้างานรู้ได้ว่าวันนี้คุณทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อตอนเช็คเอาท์ออกจากระบบนะครับ ตอนเลิกงาน สามารถที่จะส่งเป็น daily report เข้ามาได้นะครับว่าวันนี้คุณทำอะไรบ้างนะครับ หัวหน้างานก็จะสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ว่า ทำงานไปได้แค่ไหน แล้วก็ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการที่จะคอย balance check and balance ได้ ในส่วนของหัวหน้างานเองสามารถที่จะ แจ้งงานหรือว่า assign งานให้กับลูกน้องได้นะครับ โดยผ่านตัว Mobile Notification ส่วนใหญ่นี้ พนักงานก็อาจจะไม่มีเวลาในการเปิดอีเมลนะครับ ตัว Mobile ตัวนี้ Notification ก็จะมีส่วนช่วยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัว iPop เอง หรือว่าจะไปการ integrate กับตัว ไลน์ เป็นต้นนะครับ ซึ่งตัว iPop เองก็สามารถที่จะ integrate ได้กับทั้ง SAP แล้วก็ทั้ง SuccessFactors นะครับ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่าง seamless นะครับ อันนี้เป็นส่วนแรกที่เป็นเรื่องของ time
อือฮึ
นะครับ
ครับผม เอ่อเท่าที่ฟังก็คือดูน่าจะเหมาะสมกับการที่จะทำงานตอนนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นตอนแรกเนาะว่าเรามีปัญหาในการที่ work from home แล้วเราจะทำยังไงกับพนักงานของเรา มีการเช็คอินยังไงนะครับ มีการ Daily Report ยังไงบ้าง ส่วนนี้แหละจะมาช่วยผมในการบริหารโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถัดไปก็อาจจะเป็นเรื่องของบริหารเวลาบริหารเงินเดือนนะครับ ฟังจากคุณยอดนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน
ครับ ในส่วนของ Payroll เองก็อย่างที่ทุกท่านได้เจอทุกบริษัทแน่นอน เพราะว่าเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ทีนี้ต้องถามว่า solution ที่ทุกท่านใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ สามารถที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงที่มาอย่างฉับพลันได้หรือไม่ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างล่าสุดก็คือเรื่องของการปรับ rate ของประกันสังคมนะครับตัวป๊อปเองนะครับเรามี ผู้ที่ปรึกษานะครับที่จะคอยแก้ไขข้อมูลหรือปรับปรุงให้ระบบเป็นไปตามกฎหมายอยู่ตลอดเวลานะครับผมยกตัวอย่างที่ผ่านมาเลยว่า พอรัฐบาลมีข่าวว่าจะนำเสนอเรื่องของการปรับประกันสังคมเข้าสู่คอรมอปุ๊บทีมเราเตรียมพร้อมในการปรับเปลี่ยนทันที เมื่อ มีตัวพระราชกฤษฎาประกาศออกมานะครับจากตัวระบบปั๊บเราพร้อมที่จะ
อืม
launch ตัว patch ออกไปให้กับลูกค้าใช้งานได้ทันทีนะครับฉะนั้นตัวลูกค้าเองไม่ต้องกังวลในส่วนของการ support ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นบริษัทของคนไทยเองนะครับฉะนั้นตัวระบบ solution ที่เรามีสำหรับ Payroll เนี่ยจะรองรับกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสรรพากรประกันสังคม กองทุนเงินทดแทนต่างๆนะครับตรงนี้ support ตามกฎหมายไทยทั้งหมดรวมทั้งแบบฟอร์มด้วยออกมาจากระบบได้อย่างสวยงาม โดยไม่ต้องใช้คนเข้าไปคีย์อย่าง manual หรือว่าพิมพ์ manual เลยนะครับ
แสดงว่าถ้าเกิดมีค่าลดหย่อนใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยทางเราก็ support เต็มที่แล้วก็สามารถที่จะ run ออกมาให้สามารถใช้งานได้ทันท่วงที
ครับแน่นอนครับจุดที่คุณเก่งพูดถึงเรื่องของค่าลดหย่อนตอนนี้ยังไม่เกิดแต่เชื่อแน่เลยว่ารัฐบาลต้องมีแนวโน้มในการออกเรื่องนี้ออกมาแน่นอน
นะครับ แน่นอนครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะสำคัญแน่นอนสำหรับ
นะครับ
Employee สำหรับพนักงานทั่วๆไปนะครับหรือสำหรับคนที่บริจาคสำหรับโควิดแน่นอนตัวนี้อาจจะต้องมีการช่วยเพิ่มในการลดหย่อนภาษีแน่นอนเกิดขึ้นแน่แน่นอนนะครับ
ครับก็อยากให้ทางลูกค้าได้มั่นใจได้เลยถ้าเกิดเป็นการเป็น solution ที่เรามีเนี่ยเราจะรองรับและก็สนับสนุนลูกค้าตลอดครับ
ครับผม
ในส่วนของตัวสวัสดิการบ้างตอนนี้แน่นอนว่าพนักงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลพนักงานป่วยไข้ในช่วงนี้ย่อมย่อมต้องวิตก
ใช่ครับ
เรามี solution ในเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการสวัสดิการได้อะไรบ้างครับ
สำหรับตัวสวัสดิการนะครับถ้าเราฟังดีๆจากตอนที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับมันจะเป็นความห่างของ ตัว เอช อาร์ เองของบริษัทกับตัว Employee ละนะครับเพราะ Employee จะทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เอช อาร์ ก็เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่าพนักงานเนี่ยมีคำถามต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับสวัสดิการต่างๆหรือว่ามีเรื่องประกันสังคมนะครับที่ทางคุณยอดเกริ่นขึ้นมาแล้วนะว่ามีการปรับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เอ๊ะทำไมสลิปเราเนี่ยเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมยังหักเต็มอยู่อ่าเนี่ยแหละคือจุดที่พนักงานจะมีความสงสัยเกิดขึ้นนะครับดังนั้นน่ะตัวที่คิดว่าจะจะเสริมการทำงานของตัว Employee Welfare ได้ดีที่สุดก็คือตัวแชทบอทในการตอบคำถามแทนนะครับเป็นการลดงาน เอช อาร์ ลงนะครับตอบคำถามเลยว่าหรือ เอฟ เอ คิว นะครับกระดานถามตอบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นว่ามีคำถามจาก Employee ต่างๆเนี่ยสามารถพนักงานเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้มีใครบ้างที่ถามอะไรลักษณะเดียวกับเราหรือเปล่านะครับหรือแชทบอท ถามไปเลยว่าตอนเนี้ยตัวประกันสังคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็จะตอบว่าอาจะมีการ refund คืนในเดือนถัดไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตัวที่เป็นสวัสดิการนะครับที่จะมาช่วยในการทำงานของ เอช อาร์ นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเราฟังมาทั้งหมดแล้วด้วยเวลาทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อธิบายถึงทุกระบบหรอกนะครับ แต่เดี๋ยวมาฟังระบบสุดท้ายแล้วกันก็คือจะเป็นระบบที่เรียกว่าตัว learning นะครับทางทางคุณยอดแล้วกันช่วยแชร์ solution ให้ฟังนิดนึงนะครับ
ได้ครับ ตัว learning นะครับ ด้วย solution ที่เรามีของตัว SuccessFactors นะครับ เราสามารถให้พนักงานนะครับ เข้ามาเรียนรู้ผ่านระบบ ยิ่งช่วงนี้เหมือนกันเลยนะครับ พนักงาน work from home ก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ ผ่านไม่ว่าจะเป็น mobile เอง หรือว่าจะเป็น พี ซี Desktop ที่พนักงานมีอยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ โดยตัวระบบนะครับ ก็จะมีความสามารถ ลักษณะของ เอ ไอ เช่นเดียวกัน
อืม
ระบบสามารถที่จะรู้ได้ว่าพนักงานเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้หรือว่าสนใจอะไรนะครับ สิ่งใดที่ยังขาดอยู่ โดยระบบจะมีการ learning ในตัวมันเองนะครับ เพื่อ suggest ตัวคอร์สที่พนักงานสนใจหรือว่าอยากเรียนรู้ขึ้นมาได้
อืม อืม
จริงๆแล้วในการเรียนรู้เนี่ยก็อาจจะทำให้พนักงานเบื่อได้นะครับ แต่ว่า solution ที่เรามีเราสามารถนำสิ่งที่เรียกว่า gamification นะครับเข้ามาเพื่อเสริมให้พนักงานรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็สามารถรู้สึกได้ว่าเออตัวเองกำลังมีเป้าหมายนะครับโดยเราสามารถที่จะมีตัว
อืม
reward นะครับให้กับพนักงาน หรือว่าเก็บเลเวลต่างๆ เพื่อให้พนักงานได้รู้สึกว่าเออน่าเรียนนะ หรือว่าน่าที่จะลองค้นหาสิ่งใหม่
อืม
ๆ ดูนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเสริม แล้วก็เข้ามาช่วยให้กับพนักงานได้ และองค์กรก็จะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่พนักงานได้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถที่ทำให้ธุรกิจได้รับผลประโยชน์ที่ดีขึ้นมากมาย
อืม
นะครับ
แสดงว่าตอนที่ผมเนี่ยทำการบริหารโครงการอยู่ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมีการต้องเรียกว่า end user training เนาะเรามีการ training กันระหว่างบริษัทนะครับกับทางลูกค้าหรือว่าทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะเอาคอร์สที่เราอัดจากการ training เนี่ยขึ้นไประบบ learning เพื่อให้กับ employee ต่างๆ ที่ต้องเข้ามา train ในการใช้งานของโครงการเนี่ยสามารถทำได้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่เรามีเอง หรือว่าจะเป็นคอร์สจาก course provider ต่างๆ เจ้าอื่นๆ เราก็สามารถที่นำเข้ามาสู่ระบบได้
อืม
นะครับ
ครับผมอ่าถัดไปนะครับ
สุดท้ายนะครับ ก็เรื่องของ new normal นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านเจอในทุกวันนี้นะครับ มันคงไม่ใช่มาแป๊บเดียวแล้วผ่านไปนะครับ ไม่ใช่วิกฤตที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ผมเชื่อแน่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ ในอนาคตต่อไปมันจะเป็นสิ่งที่เราทำเป็นเหมือนเรื่องปกตินะครับ ฉะนั้นสิ่งที่แต่ละองค์กรควรจะต้องคิดในตอนนี้เลยนะครับว่า โครงสร้างองค์กรของท่านนะครับ มีความเยินเยอะหรือไม่นะครับ เป็น flat organize หรือยัง หรือมีจุดไหนกระบวนการไหนที่เราสามารถที่จะ ย่นระยะเวลาได้ เราสามารถที่จะใช้ concept ของ Agile Organization มาเข้ามาช่วย แบ่งทีมให้เล็กลงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีนโยบายแบบนั้น ต้องถามกลับตอบไปว่า solution ที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ รองรับพร้อมรองรับหรือเปลี่ยนแปลงในจุดนี้หรือไม่นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก
ครับ
ครับ
เรื่องที่สองนะครับก็อยากจะสนับสนุนเป็นนิดนึงว่าในเมื่อเรามีการ work from home นะครับหรือว่า social distancing แล้วเนี่ยตารางการทำงานของพนักงานเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องลดช่วงเวลาในการที่ถ้าเกิดเรากลับมาทำงานได้แล้วนะครับในช่วงเวลาแออัดของการขึ้น บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที นะครับบริษัทเราสามารถเลี่ยงช่วงเวลาที่เป็น rush hour ได้หรือไม่นะครับตัวนี้แหละก็จะช่วยลดความแออัดลดความเสี่ยงระหว่างการเดินทางรวมถึงลดความเครียดในการที่รถติดต่างๆในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับอันนี้คือส่วนที่สองที่เราจะแชร์ขึ้นมานะครับ
ครับทีนี้มาถึงเรื่องของการ ที่เราจะสร้างแรงจูงใจกับพนักงานนะครับตัว solution ที่เรามีนะครับสามารถที่จะ นำไปใช้ให้ reward กับพนักงาน พนักงานสามารถให้ reward กันเองนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจนะครับสร้างความขอบคุณหรือสร้าง สิ่งที่เรียกว่า reputation ของพนักงานได้นะครับโดยพนักงานก็จะสามารถที่จะ ให้ reward กันเองนะครับแล้วก็ทำให้เกิด engagement ในองค์กรได้มากขึ้น
ครับผม ถัดมาครับอย่างที่คุณยอดเคยเกริ่นไปตั้งเรื่องของโครงการโครงสร้างองค์กรแล้วนะครับในข้อแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของเราตอนนี้นะครับเราต้องการทำให้มันกระชับขึ้นได้หรือไม่นะครับเพื่อให้ระบบการจัดการต่างๆมันลดน้อยลงนะครับอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้เราต้องมีสองอย่างนะครับที่เราจะต้องเสริมก็คือว่าตัว เอช อาร์ Digital Platform คือการที่พนักงานเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับการทำงานที่กระชับขึ้นนะครับส่วนที่สองคือ เอช อาร์ Innovation นะครับก็คือ Innovation ต่างๆของ เอช อาร์ ที่มาช่วยในการจัดการต่างๆอย่างที่เรานำเสนอไปว่าให้มันกระชับขึ้นหรือได้หรือเปล่านะครับนี่คือส่วนที่องค์กรต่างๆควรจะต้องเริ่มมีการขยับแล้วล่ะนะครับก็จะเป็น ช่วงเวลาดีๆนะครับที่อาจจะต้องได้ได้มีการปรับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ
ครับสุดท้ายเองก็คือเรื่องของการรับส่งเอกสาร บางองค์กรก็ยังอยู่ที่ paper base อยู่นะครับทีนี้เราจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนองค์องค์กรให้รองรับในส่วนของ paperless ได้มากขึ้นหรือไม่นะครับเราสามารถใช้เป็นลักษณะของการส่งไฟล์แทนได้ไหม attach ไฟล์ในระบบได้หรือเปล่านะครับจุดนี้ทั้งหมดนี้ก็คือจุดที่สามารถที่จะนำไปคิดต่อนะครับเพื่อทำให้องค์กรสามารถที่จะยืดหยุ่นแล้วก็รองรับในส่วนต่างๆ ได้ดีมากขึ้นนะครับ
ครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับทางระบบทาง ไอ แอม เราก็ได้มาแชร์นะครับ solution ที่ใช้ในการทำในช่วงที่เกิด ไวรัสโคโรนาขึ้นมาในการ work from home นะครับโดยหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับตัวที่เป็น solution ของเราเนี่ยก็จะ เหมาะสำหรับทางบริษัทต่างๆนะครับที่จะลองนำไปใช้งานดูหรือนำ solution เนี่ยไปใช้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทศคณชพลครับ
ค่ะ ชลพัฒน์พงษ์ธนากิจค่ะ ค่ะสำหรับ เอช อาร์ Solution ของเรานะคะในส่วนของ SAP HCM และ Fiori นะคะ ก็เป็น Digital Platform นะคะ ที่สามารถรองรับความต้องการทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลได้อย่างเต็มที่ โดยมี Fiori นะคะ เป็นเครื่องมือที่ทำให้การใช้งานระบบไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะ Fiori มี ยู ไอ และก็ ยู เอ็กซ์ นะคะ ที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี และได้รับรางวัลการันตีในระดับในระดับโลกค่ะ นอกจากนี้นอกจากนั้นนะคะ SAP HCM และ Fiori ยังสามารถที่จะพัฒนาระบบให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจ และสามารถเชื่อมโยงระบบอื่นๆบน SAP ได้อย่างเต็มรูปแบบนะคะ ทำให้องค์กรสามารถเจริญเติบโต และลดต้นทุนด้านการปฏิบัติการและขยายผลกำไรให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมสำหรับ เอช อาร์ Solution ตัวต่อไปนะครับ เป็น SAP SuccessFactors นะครับ ตัว SuccessFactors เองนะครับ เป็นผู้นำด้าน HCM Cloud Solution ที่มีชื่อเสียงระดับโลก อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ SAP เอส โฟร์ HANA ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยังสามารถรองรับนวัตกรรมใหม่ๆของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ SuccessFactors เองนะครับ มีความสามารถทั้งในด้าน HRM และก็ HRD นะครับ รวมไปถึงยังมีเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่ช่วยให้บุคลากรในองค์กรสามารถทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นครับผม และตัว SuccessFactors เองยังมีรายงานนะครับสำหรับการวิเคราะห์เพื่อการบริหารเพื่อนำผลนะครับ ไปใช้พัฒนาองค์กรต่อไปได้ครับผม ตัว เอช อาร์ Solution ตัวสุดท้ายนะครับ มีชื่อว่า iPop เอช อาร์ Cloud Solution ตัว iPop เองนะครับ เป็น เอช อาร์ Solution ในรูปแบบของ Cloud ที่สามารถปรับใช้ประยุกต์ใช้นะครับ ให้เข้ากับขนาดองค์กรและวัฒนธรรมขององค์กรได้ ตัว iPop เองนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของ Time Management แล้วก็การประมวลผลเงินเดือนนะครับ หรือเรียกว่า Payroll นั่นเองนะครับ ซึ่งออกแบบให้เหมาะสมกับธุรกิจและก็กฎหมายในประเทศไทยครับผม ตัว iPop เองเนี่ยจะเข้ามาช่วย เอช อาร์ นะครับ เป็นอิสระจากงานธุรการครับผม
ค่ะ และสำหรับซีรีส์สุดท้ายของเรานะคะ ในวันนี้ก็คือ Digital Core นะคะสำหรับองค์กรเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเราจะมองข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ว่า Digital Core จะช่วยรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไร ก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ